เนี่ยนี่กูอยู่นี่ กูอยู่หน้าเรือนมึง
ESC เอากันไปที่ตัวเลือกดิ
ESC แล้วก็ option ใช่ไหม
ไอ option
อ๋อนี่ sound music music เดี๋ยวกูค่อยไปใส่ไง ใช่ไหม
จำวามดี
โอเคโอเค กูจะตัดไอ้นี่ก่อนโอเคไหม
เออ
ทางเนี่ย นี่นี่นี่มึงดูนะ
ไอ้เหี้ย
ก็กูได้ยินไก่รดน้ำวะ
กูรดน้ำไงนี่ กูอยู่นี่
กูดินได้ไหมนี่กูดินได้ไหม
กดได้กดได้เอา pickaxe ขุด
เออหินมัน
แต่ว่าไอ้หินก้อนใหญ่มันใช้เวลาขุดนานสัตว์หมาเลยนะ
จริงเหรอเอ้ย
เออ
ทำไมชุดเรามันไหนนายมาดูชุดมึงนี่ <laughs> เออสวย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 
เหี้ยแม่งเอาชุดมาเบื่อกันอีกไอ้สัตว์
ไม่ต้องนัดกันไม่ต้องนัดกัน ได้ไม้นี่เราจะเอาออกไหมนี่
เอาขวานอะ มันเลือกเป็นขวานอะ ไอ้ไม้ที่เป็นแบบนี้มึงยังตัดไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
มัน ขวานมึงจะพังเอาอะ
โอเค
มึงลองตัดดูอะ
ไม้นี่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ท่อนไม้
อ๋อตอนน่ะตอเออตอมอนน่ะ
ใช่แล้วยังไงล่ะ น้องปาน
สวย
เหี้ยกูน่าตั้งชื่อฟาร์มว่า Family
เออว่ะ เออเฮียทำไมเราคิดไม่ได้วะ ฮะ
ไอ้เหี้ย
เออเฮียทำไมเราคิดเอ็นฟาร์มได้แหละได้แล้ว นิกฟาร์มไป
ชื่อเท่ดิ เหี้ยเหี้ยดิ
เฮียนี่เลสิตอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
ทำไมเป็นคนงี้วะ
มึงไอ้เหี้ย
เอากูอะ ต้นไม้หน้าบ้านกูก็ต้องตัดก่อน ยายนาย
ไปจัดบ้านให้เนี่ยสวยแล้วเนี่ย
เฮียนี่อะไร ไอ้สัตว์กูลบเกมทิ้งเลยนะกูบอกก่อนนะนาย โอเค เห็นไหมกลัวแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยจัดบ้าน
เห็นไหม
เดี๋ยวเข้าไปนอนพักในบ้านมึงหน่อยมันนอนพักได้ได้เหี้ยถ้ามึงจะเหนื่อย
เออไม่เป็นไร กูอะแรงแข็งแรงทนทานอยู่แล้วไอ้เหี้ย
อ้าว
เป็นที่อะไร
เอากุหลาบกุหลาบกุหลาบ
นั่นเสียงหลับมึงเหรอ
เออกุหลาบ
โอ้ยเหี้ยทำงานมาอู้อีกแกมึง ไอ้เหี้ย
โอ้ก็คนมันเหนื่อยอ่ะ
อู้อีกแก ไม่เราจะวางแผนฟาร์มยังไงนี่นาย
ก็ตอนนี้เอาแค่นี้ไปก่อนก็คือปลูกไอ้แบบนั้นไปก่อน มาปลูกโซนหน้าบ้านกูก่อนก็ได้มั้ง
เออ นั่นแหละเดี๋ยวกูเคลียร์หญ้าก่อนนะ นี่กูมีอันนี้นี่นาย
มีอะไร
นี่เอา
แล้วก็เดี๋ยวก็มันมีกี่มันมีมึงมีอยู่15ใช่ไหม
15 15 15แล้วไอ้ไฟเบอร์นี่กูทำอะไรได้บ้างวะ
ไฟเบอร์มันต้องมึงต้อง up skill เดี๋ยวมึงต้องตัด ทำอะไรไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมี skill ให้ว่ามัน เดี๋ยวมาทำฝั่งนี้ฝั่งนู้นมันเริ่มเยอะเกินไปแล้ว เอา นี่
ทำไมกูปลูกอันนี้
นี่
รดน้ำต้นไม้ก่อนนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ Stardew Valley Mod ภาษาไทยใช้ Stardew Valley 1.5.5 เท่านั้น
เห็นไหมเอาวะ
อีเวนต์ภาษาไทยคือแบบไอเทียมเขาแปลแบบไว้
นี่ถ้าแบบเริ่มแล้วนี่กูสามารถลงมอดได้อีกได้ไหมนี่
ได้ลงได้เลยลงได้ตลอดเวลา
เดี๋ยวค่อยลงก่อน เดี๋ยวค่อยไปลงเดี๋ยว
กูกากา ไปรับเบ็ดตกปลาที่มันได้
ไปแม่
เดี๋ยวไปเอา
ไปไหนก็รอกูด้วยไอ้เหี้ย เข้าใจไหม
สามต้นอีกสามแถวมุรดน้ำต้น
เออคนละสามไง แบบบูโผ
เฮ้ยหอย
วัวหินเป็นติ่นมีห้อยเดี๋ยวกูลองตกปลาก่อนนะนะ
ได้เลย ไอ้นั้นเอาแบบถ้าสำหรับไอ้ที่คุณที่แบบไม่อยากเล่นมินิเกมอะนะ แล้วกูยังอยากเล่นอยู่
นายใจเย็นนายเพื่อนใจเย็นอย่าเอาตรงนั้นมาทิ่มเรานะ
โคตรเหี้ยเลยไอ้บ้า ไอ้เหี้ยไอ้ไร
ไอ้สรุปอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปตกปลาเดี๋ยว ไอ้นายฝนตกไปนาย
เฮ้ยฝนตกก็ต้องรดน้ำต้นไม้
เย้ ดูอ่ะทำไมปลากู300เลยอยู่นายเห็นไหม ผลผลิตดีนะปลา ระหว่างแบบรออะไรแบบนี้นะ กูไปตกปลาต่อนะ
ไอ้เหี้ยดีกูรดน้ำต้นไม้กูดู
ช่วยกันนายช่วยกันนาย
โอ้ยจะมาเก็บแล้วเก็บไม่ใช่เก็บยังไม่ได้
รีบเบอร์
ยองเยย
กูเห็นแหละ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูด้วยเออ
กระต่ายกระต่ายน้องกระต่าย
ฆ่าเลยมั้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ชอนมันไม่กูกับกูไอ้นาย
วันนี้วันที่4วันที่7วันเกิดเลวิส
วันเกิดอาร์มเหรอ
เออวันเกิดเลวิสเลยอะเอออามา
อาร์มชื่อเลวิสไอ้ที่ชื่ออาร์มใช้เป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะ แอมเลวิสไอ้เหี้ยที่ไอ้สัตว์จริง
เออ เอ้ยเยอะ ไอเชน
ไอ้ชอน มันเด็ก
เชนเพื่อนเชน
ไอ้เหี้ยดิ
บุกเข้าบ้านหมอเลยหมอไอ้เปรต
มันก้าวร้าวอ่ะนาย
เออ
ไอ้เหี้ยออก
เข้ามาทักทาย
YouTube อย่าก้าวร้าวโอเคไหม
อ๋อครับครับ ครับพี่ครับพี่บ่าวครับ
วิบานถ้าวิบานอีกกูด่ามึงแน่เลย บอกไว้เลย
ครับพี่บ่าวนะครับ
ไอ้เหี้ยดิ ไอ้เหี้ยนี่
พี่บ่าวครับดูนี่ครับ
วันนี้อากาศดี
เห็นต้นไม้ต้นนั้นไหมสวยเหลือเกินนะครับ
สวยเหลือเกินนะไอ้นายมึงสร้างศัตรูแล้ว โอ้
โอ้
oh the mystery
ลืมไปว่ามึง
everybody the enemy ใช่ไหม
มีเอ
เอ้
เอ
mystery the enemy my enemy อุ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
ทำไม โอ้ย เร็วหนึ่ง farming ว่ะมีไง ไอ้เยี่ยมดูปลา600เลยวันนี้ยังไงเอาว่ะนาย เริ่มแล้วว่ะ มีพอมีผลผลิตนะ
โอ้เลยว่ะวันนี้กูต้องคนเข้าห้องไหนวัยรุ่นไอ้พวกเห็บพี่บ่าว
ไปที่มันมีคนนั้น